สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kryptomon Thai Farm นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการขอรับไข่ในเกม Kryptomon นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไข่ที่ขอรับนี้เป็นไข่ตัว test นะครับ ยังไม่ใช่ไข่ตัวจริง ใครสงสัยว่ามีวิธียังไงบ้างไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องสมัครกระเป๋า metamask ให้เรียบร้อยก่อน สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีนะครับ สามารถดูลิงก์การสมัครและวิดีโอสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ เมื่อมีกระเป๋า metamask แล้ว ลำดับถัดมาก็คือการเชื่อมกระเป๋า metamask กับ BSC Testnet วิธีการก็มีดังต่อไปนี้ ให้เปิดเบราว์เซอร์ซึ่งคุณลงแอป metamask เอาไว้ สำหรับใครที่ตามมาจากเพจ Facebook Kryptomon Thai Farm ให้เปิดโพสต์เกี่ยวกับการรับไข่ในกลุ่มคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะเราจะต้องใช้ลิงก์จากในนั้นนะ สำหรับใครที่ดูใน YouTube ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้คลิกเลือกที่ลิงก์เบอร์ 1 ลิงก์จะพามาสู่หน้าวิธีการเชื่อมต่อ metamask กับ BSC Testnet เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอคำว่า Testnet เราจะเห็นว่ามีข้อมูลอยู่หลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้นี่แหละที่เราจะใช้ในการกรอกเพื่อเชื่อมต่อกระเป๋า metamask กับ BSC Testnet ให้คลิกเลือกแอป metamask ที่มุมบนขวาของเบราว์เซอร์ จะเห็นเป็นรูปสุนัขจิ้งจอกนะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาแล้วให้เลือกโปรไฟล์นะครับ จะเป็นวงกลมสีๆอยู่ด้านขวามุมบนของแอป จากนั้นเลือก Setting ในหน้า Setting ให้เลื่อนลงมาจนกว่าจะเจอคำว่า Networks ให้เลือก Add Networks ในหน้านี้ให้เรากรอกข้อมูลตามหน้าสอนวิธีเชื่อมต่อ metamask ให้ครบ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วกด Save ในแอปของ metamask นะครับ ให้คลิกที่ขวามือของรูปสุนัขจิ้งจอก และเลือก Network ที่เราเพิ่งสร้างเข้ามาใหม่นะครับ Network นี้จะชื่อว่า Smart Chain Testnet นะครับ ถ้าทุกคนกรอกถูกต้อง เราก็จะเชื่อมต่อกับ BSC Testnet เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนถัดไปเป็นขั้นตอนการทดลองโอนเงินเข้าสู่กระเป๋า metamask ในแอป metamask คลิกเลือกที่ Account เพื่อ Copy ที่อยู่ของกระเป๋า metamask คลิกลิงก์เบอร์ 2 จากโพสต์ของกลุ่ม Facebook Kryptomon Thai Farm ลิงก์จะพาเราเข้าสู่หน้า Binance Smart Chain Faucet ให้เราวางที่อยู่ของ metamask ที่ Copy มาลงไป จากนั้นกด Give me BNB เราสามารถทดลองรับเงินได้คนละ 1 BNB สำหรับใครที่รับไปแล้วจะไม่สามารถรับเพิ่มได้นะครับ เมื่อระบบดำเนินการเสร็จสิ้นให้เช็คที่กระเป๋า metamask อีกที ตอนนี้จะมีเงินเข้ามาในกระเป๋า metamask เป็นจำนวน 1 BNB แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปวิธีการรับไข่ เมื่อมีกระเป๋า metamask ที่เชื่อมต่อกับ BSC Testnet เรียบร้อยแล้ว โอนเงิน BNB ตัวทดลองเข้ามาแล้ว ให้คลิกที่ลิงก์เบอร์ 3 โดยเราจำเป็นจะต้องดำเนินการบนเบราว์เซอร์ที่มีแอป metamask ติดตั้งอยู่ ลิงก์จะพามาที่หน้านี้นะครับ กรอกอีเมลที่จะใช้รับข่าวสาร เลือก nickname หรือชื่อที่ใช้ในเกม จากนั้นให้กลับไปที่อีเมลที่กรอก และกด Confirm อีเมลให้เรียบร้อย กลับมาที่หน้ารับไข่ เพื่อนๆสามารถกดรับไข่ฟองแรกได้เลย เมื่อกดแล้วนะครับแอป metamask จะเด้งขึ้นมา ให้เราตรวจสอบการซื้อว่า มาจาก Kryptomon จริงๆ กำหนดค่า gas fee ให้เรียบร้อย จากนั้นกดตกลง ระบบจะดำเนินการส่งไข่มาให้รอสักครู่ประมาณ 15-20 วินาที หากรับไข่ได้สำเร็จจะมาสู่หน้านี้นะครับ เราจะได้เห็นหน้าตารูปร่างของไข่ที่เรารับมาแล้ว หากต้องการรับไข่เพิ่มให้คลิกที่เครื่องหมายบวก ด้านขวามือของไข่ใบแรกนะครับ ขอย้ำกันก่อนว่า กระเป๋า1ใบสามารถรับไข่ตัวทดลองได้สูงสุด 3 ใบ ไข่เหล่านี้เป็นไข่ทดลองนะครับ ยังไม่สามารถฟักตัวเป็นตัว Kryptomon ได้ ไข่ทดลองไม่มีมูลค่าจริง เพราะฉะนั้นอย่าหลงซื้อไข่ทดลองจากคนอื่น ไข่จริงแจกวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ให้กับคนที่มีสิทธิ์รับไข่เท่านั้น ยินดีกับทุกคนที่รับไข่ทดลองได้สำเร็จนะครับ เท่านี้คุณก็พร้อมจะรับไข่จริงกันแล้ว ใครที่อยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Kryptomon และคริปโตเคอเรนซีสามารถกด Subscribe ที่ช่อง YouTube นี้ไว้ได้ รวมถึงเข้าร่วมกลุ่ม Facebook Kryptomon Thai Farm เราหวังว่าทุกคนจะร่วมเรียนรู้และร่วมลงทุนกับเกม Kryptomon ไปด้วยกันนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำอีก ต้องรอติดตามชมกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ